คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ในช่วงที่ 2 นี้นะคะถ้ายังคงมีคำถามที่สงสัยหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะ 023383837-9 โทรศัพท์กันเข้ามาเลยนะคะ ส่วนใครที่กำลังรอคิวอยู่อดใจรอแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมนะครับตามมาตรา
ค่ะ
33 มาตรา 39 นะครับพอพูดถึง
ค่ะ
33 39 นี่ส่งเงินค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่า 33 ก็มีงานทำ
อืม
39 อาจจะ ตกงานหน่อย แต่ว่ายังพอที่จะมีเงินเก็บหอมรอมริบส่งได้
ค่ะ
แต่ว่าบางคนหาเช้ากินค่ำบางคน ขายขนมครกอยู่หน้าบ้าน
อืม
กว่าจะแคะได้นะ
บางคนขับวินมอเตอร์ไซค์
อืม
นะครับ
<chuckles> ค่ะ
แล้วต้องผ่อนมอเตอร์ไซค์ด้วย
อา
ค่ะ
นะครับ
<clears throat>
จ่ายให้ครอบครัวด้วยนะครับมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ค่ะ
อันเนี้ยถ้าอยากจะเข้าประกันโดยที่จ่ายเงินน้อยๆมีไหม
ค่ะมีค่ะ
ฮะ
เรามีอีก เวอร์ชันหนึ่ง <chuckles> คือ
เวอร์ชันหนึ่ง
ค่ะคือผู้ประกันตนตามมาตรา 40 นี่ก็สมัครใจเหมือนกันนะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
คะมาตรา 40 เนี่ยเรา เฉพาะพวกนี้โดยเฉพาะคือเงินจะน้อยหน่อยนะคะก็คือณตอนนี้เรามีอยู่2แพ็กเกจนะคะให้
อืม
ครับอันนี้เป็นคนที่อาชีพอิสระ
เลือก ใช่ค่ะใคร
อันนี้ต้อง
ทั่วไป
ก็ได้ค่ะ
มีหลักเกณฑ์ไหมคือหนึ่ง
เลย
อืม
ห้ามมีนายจ้างใช่ไหมฮะ
อ่าค่ะก็คือใช่ค่ะต้องไม่มีนายจ้างเพราะมีนายจ้างเมื่อไหร่ต้องเข้า33
แต่ถ้าเข้า39มาแล้ว
อืม
ค่ะ
ถ้ายังอยู่39ก็เข้าไม่ได้
ไม่ต้องเข้าแล้วค่ะเพราะว่า39อ่ะสิทธิประโยชน์
มันคุมเยอะกว่า
เยอะกว่าค่ะ
ค่ะ
อ๋อฮะฮะ
ค่ะก็ให้ใครก็ตามที่ไม่เคยเข้าสู่ระบบประกันสังคมเลยแต่เห็นแล้วระบบประกันสังคมดีนะคะ
ครับหรือว่าหลุดจาก39มา
อืม
ค่ะถ้าหลุดจาก39อย่างที่บอกว่าอาจจะเงินช็อตอยู่ช่วงหนึ่งอ้าวทีนี้อยากเข้าสู่ระบบแล้ว
ขาดไปแล้ว
ค่ะทีนี้เข้า39อีกครั้งไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้
ค่ะ
มันไม่เข้าเงื่อนไขอย่างที่บอกนะคะ
ก็กลับมาเข้า40ได้
ใช่ค่ะก็เป็นผู้ประกันตนสมัครใจมาตรา40ค่ะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 40 อย่างที่บอกมันมีอยู่2แพ็กเกจนะคะให้เลือกก็คือแพ็กเกจแรกก็คือจ่ายเดือนละ100นะ
ครับ
อืม
คะอันที่2คือ150มันต่างกันตรงที่ว่าเดือนละ100นี่มี3สิทธิประโยชน์นะคะคือ
ครับ
กรณีเจ็บป่วยเฉพาะขาดรายได้นะคะแล้วก็กรณีทุพพลภาพแล้วก็เสียชีวิต
ฮะ ครับอันนี้ 3อย่าง
นี่คือ นี่3อย่างคือ100 บาท
อันนี้ 100 บาท
ซึ่งใน100บาทเนี่ยนะตอนเนี้ย คุณจ่ายแค่70
อ๋อ
นายจ้าง
ก็คือนี่แพ็กเกจแรก
<coughs> ใช่ค่ะจ่าย 70ค่ะ
เลือก 100 รัฐจ่าย
จ่ายจริง 70
ได้จ่าย30
รัฐช่วย30 บาทเอาว่า
ใช
อืม
งั้นเถอะคุณจ่ายแค่ 70 บาทเองแต่
่ค่ะจ่าย 30 อืมค่ะ
ค่ะ
รัฐเอามาอุดหนุนอีก30
70 บาทนี่ไม่ใช่ต่อวันนะต่อเดือน
ใช่ค่ะ
ต่อเดือน
นะคะ
ต่อเดือนค่ะ
เออเก็บได้อยู่แล้ว70บาท
ค่ะ
วัน 2 บาท
อืมนะคะ
50
เออ
2 บาทกว่าๆ
2 บาท
เก่ง
ใช่ค่ะ
50
เลขนะเนี่ยคุณโดม <laughs> นะแต่ว่าถ้ามีอีกแพ็กเกจหนึ่ง
<chuckles> แพ็กเกจหนึ่งก็คือ
โกแพ็กเกจ
โกแพ็กเกจสิทธิประโยชน์จะเพิ่มอีกอันนึงก็คือกรณีบำเหน็จชราภาพ
อืม ค่ะ
ตรงนี้โดยข้อกฎหมายจ่าย150 บาท
ครับ
รัฐช่วยจ่าย50 บาทนะตอนนี้คือถ้ากับคุณจ่าย100
อื ม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็ต่อเดือน
ต่อเดือนนี่จ่าย100 เดียว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
รัฐให้50
อันนี้มีเงิน
เงินออมด้วยเงินออมใน
เงินออมด้วย
อืม
กรณีของบำเหน็จชราภาพด้วย
เออ น่าเอาอ่ะ
เอาไปลาออกเลย
ค่ะ
ก็เพิ่มอีกเมื่อกี้2.50 บาทใช่ไหมเพิ่มอีก
อ่า
ค่ะ
บาทหนึ่ง
อ่า
อาเก็บวันละ3บาท
เก็บวันละ3 บาท
อ่า
เดือนหนึ่งก็ได้100แล้ว
ใช่ใช่
เออ
โดย
ไหวอยู่แล้วนะคะ
ตรงนี้แน่ๆมีเงินออมเดือนละ50 บาท50 บาททุกเดือนละ
อืม
ครับครับครับ
นะคะเท่ากับคุณจ่าย100อะ จริงๆคุณจ่ายไม่ถึงด้วยซ้ำคุณจ่ายแค่50 บาทถูกไหมคะเพราะเงินนั้นกลับคืนคุณ
อืมอืม กลับคืนตอน
ค่ะ
50 บาท
บั้นปลาย
เอาแต่ละเดือนคิดได้เลยเพราะคุณจ่าย100ในนั้นเป็นเงินออมของคุณ50
ครับ
บาท
อื
อืม
ก็
ม
ถ้าว่าไปก็จ่ายแค่50 บาทเนาะ
50 เองเพราะเงินไม่ได้ไปไหน
ค่ะ
ครับ
ด้วย
ใช่เพราะเงินแล้วได้ดอกอีกได้ดอกเบี้ยอีก
ใช่ใช่ เออ
ใน50 บาทนี่ดอกเบี้ยเข้าไปอีกก็นี่คือเป็นแพ็กเกจสำหรับคนที่คิดว่าโอ้ยเงิน
เออ ครับ
ถ้าเข้ามาตรา39ไม่ไหวก็มา
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นมาตรา40ได้
อื
อืม
นะคะค่ะ
ครับ
มแล้ว
หลาย
ตรงนี้
เงิน
หลายคนยังสงสัยอยู่มาตรา40เนี่ยสามารถใช้สิทธิ์โรงพยาบาลได้ไหม
เอาไม่
เออมีคน
เออ
ได้ค่ะ
ถามว่ามาตรา40เลือกโรงพยาบาลยังไงคะ
ค่ะเนื่องจากว่าเราบอกแล้วว่ากรณีเจ็บป่วยนี่ได้เฉพาะเงินขาดรายได้เท่านั้น
เออ ครับ ขาดรายได้คือ
ค่ะ
ขาดรายได้คือในกรณีที่ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
ยังไงฮะ อืม ครับ
ตอนนี้นะคะเงื่อนไขคือจะต้องเป็นคนไข้ในนะคะ
อ๋อก็คือต้องไปนอนโรงพยาบาล
นอนตั้งแต่ 2วันขึ้นไปใช่
ถึง
อืม
ค่ะ
ได้
ถึงได้ค่ะ
ต้องมีหลักเกณฑ์ไหมฮะนอนกี่วันยังไง
ค่ะ 2วันขึ้นไปนะคะ
อ๋อต้อง2 วัน
ค่ะแล้วก็จะจ่ายให้ค่าแล้วแต่คุณหมอสั่งว่าจะต้องหยุดพักรักษาตัวกี่วันนะคะ
ฮะ เออ
ค่ะ
คือหมอสั่งบอกคุณต้องนอนโรงพยาบาล7
ก็
วันนะเพื่อรอดูอาการ
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้ได้เลย
ก็ได้เลยค่ะ
อืม
นะวันเท่าไหร่ฮะ
200 บาท
200 บาทถ้านอน7วัน2 7 14 1,400อัน
อ
1,400
นี้พอออกจากโรงพยาบาลนี้ไปขอรับได้
ืม
ใช่ค่ะ
เอาใบรับรอง
ค่ะ
เราแพทย์ไปแล้ว
แพทย์ไป
แล้วทีนี้เวลา
ก็ไปกรอกแบบ
อ๋อ
ไปโรงพยาบาลเนี่ยใครจะตามไปจ่ายล่ะคะ
ค่ารักษาจ่าย
เออ
เออ
เองแต่ทีนี้อย่าลืมนะคะคนที่ไม่มีสวัสดิการอื่น
อ๋อ ค่ะ
รัฐต้องดูแลก็สุขภาพถ้วนหน้า
อืม ก็บัตรทอง
อื
บัตรทองใช่ค่ะ
อื มอืมอืม
ม
ค่ะตรงนั้นก็คือ
อืม
ว่าไปก็ไม่เดือดร้อน
ไม่เดือดร้อน
ค่ะ
นะไม่เดือดร้อนค่ะ
ไม่เดือดร้อนอยู่แล้วแถม
ถ้าใช้บัตรทองก็คือรักษาฟรี
ใช่ค่ะ
มีเงินชดเชยการขาดรายได้
อยู่แล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มีเงินเก็บให้ด้วย
ขายนมครกไม่ได้
อืม
ใช่ค่ะแล้วยังมีเงินเก็บเดือนนั้น50 บาทแน่ๆละ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ต้องอธิบายให้ชัดๆให้เห็นภาพเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะว่าจริงๆแล้วอาชีพอิสระก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบประกันสังคมได้
ค่ะ
อืม
นะฮะ
และที่สำคัญอันหนึ่งค่ะ
ครับ
ตะกี้เราบอกมาตรา39ขาดส่งไม่ได้นะใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
แต่มาตรานี้ดีค่ะขาดส่งได้ค่ะขาดส่ง
อืม
อ๋อ
ได้ คำว่าขาดส่งก็คือคุณไม่อยากจ่ายเดือนนี้คุณช็อตจริงๆ
อืม
ก็หยุดจ่ายคำว่าหยุดจ่ายเราไม่ตาม
ครับ
เราก็ไม่ตามกันแต่ว่าเงินออมคุณหายไปด้วยนะคุณก็ต้องรู้ถูกไหมคะ50
อา
บาทของเดือนนั้นก็จะหายเพราะคุณไม่ได้ออมกับเรา ค่ะพอเดือนไหนที่คุณไม่จ่ายก็เหมือนกับฟันหลอไปก็หายกันไปค่ะเพราะฉะนั้นเงินออมก็จะไม่มีด้วยก็ไม่ตามหนี้ด้วยว่าไอ้คุณไม่ได้ส่งนะคุณต้องกลับมาส่งไม่เป็นไรหายไปก็หายไปแล้วก็เดือนต่อไปมีก็กลับมาส่งใหม่ค่ะก็จะดีตรงนี้ค่ะก็ไม่ต้องห่วงค่ะ
อืมอืม ครับ อืม อืม ครับ อืมอืม
ค่ะ
ครับอา
มีสายจากทางบ้านนะคะจากจังหวัดชลบุรีค่ะคุณสวรักษ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะจะโทรมาสอบถามนะคะว่าในกรณีว่าถ้าเกิดว่าผู้ประกันตนนะคะเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าไม่ใช่จากในงานนะคะ
อืม
และทีนี้จะไปรักษาตัว แต่ว่าอยากจะทราบว่าถ้าเกิดว่าในกรณีแบบนี้เราสามารถใช้กองทุนทดแทนเบิกได้หรือเปล่าคะ
ค่ะ
เจ็บไม่ได้เนื่องจากการทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าเจ็บไม่เนื่องจากการทำงานจะเป็นกองทุนประกันสังคมค่ะ ค่ะเราบอกว่าเราจะมีบัตรรับรองสิทธิ์ให้เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลที่ท่านเลือกแต่ถ้าไม่สามารถเข้ารับการรักษาได้ด้วยเหตุสุดวิสัยเช่นประสบอันตรายเหตุฉุกเฉินเข้ารับการรักษาที่ไหนก็ได้ที่ใกล้เพื่อรักษาชีวิตเพื่อรักษา อาการของโรคนะคะเราบอกว่าในกรณีที่ไม่ได้รับการรักษาในสถานพยาบาลตามบัตร เราจะดูแล72ชั่วโมงค่ะตรงนี้ก็ ให้มาสู่กองทุนนี้เลยค่ะ
ครับก็เป็นกองทุนประกันสังคม
ตอนนี้ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อืม
คุณเสาวลักษณ์เข้าใจหรือเปล่าฮะ
ค่ะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
มีคำถามไหมคะ
ค่ะไม่มีค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่า
ครับ
ค่ะ
โอเค
ก็ยังคิดว่าเป็นเรื่องของ
สั้นๆนะ
ของ
เงินกองทุนทดแทน
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นต้องเนื่องจากการทำงาน
เรื่องจากการทำงาน
อืม
นะครับ
เท่านั้นใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าในถ้าการเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ได้เนื่องจากการทำงานการดูแลรักษาชดเชยต่างๆนี่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็คือเมื่อถ้าสมมติเข้าโรงพยาบาลตามบัตรนี่ค่ารักษาจะไม่เกิดเลยถูกไหมคะเพราะว่า
อืม
เป็น
เราใช้ตามบัตรนี้เลย
ตรงเลยเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
อันนั้นก็จะเซฟไปอันหนึ่งนะอันที่สองคือถ้ามีการ ต้องหยุดพักรักษาตัวนะคะตรงนี้เราก็จะมามีรายละเอียดลึกหนึ่งนิดหนึ่งค่ะตรงที่ว่าถ้าเป็นการเจ็บป่วยครั้งแรกนะคะการขาดรายได้ครั้งแรกเนี่ยในส่วนของประกันสังคมเราบอกว่า
ครับ
ต้องไปใช้สิทธิ์นายจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานก่อนคือ30วันแรก
ค่ะ
อืมอืม
ที่หยุดไป นะคะนายจ้างดูแลถ้าคุณหยุดมากกว่า30วันวันที่31เป็นต้นไปสำนักงานประกันสังคมจะดูแลโดยจ่ายเงินทดแทนการขาดรายได้ 50% ของค่าจ้างทั้งนี้ฐานสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะตรงนี้ก็ ถ้ารับทราบสิทธิ์ตรงนี้นะคะก็ ปฏิบัติให้ครบถ้วนถูกต้องก็จะได้สิทธิประโยชน์เต็มที่ค่ะ
ครับ
อีกสายหนึ่งต่อเลยนะคะจากชลบุรีเหมือนกันนะคะคุณมุทินันท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
คือตอนนี้นะครับแฟนออกจากงานนะครับผมจะไปเปิดประกันสังคมไอ้ที่คนว่างงานนะครับ ได้ยังไงครับ
อื
ค่ะก็อันดับ
ม
ลาออกมาตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไปยื่นเรื่อง
11
โอ
ของคนว่างงาน
้
กค
ตุลา
กรกฎาสิงหากันยา
สิงหากันยาประมาณ2เดือนละ
3 เดือน
อ่ะค่ะ
ยังไม่ถึงตุลาเนาะกรกฎาสิงหากันเวลาเรานับเดือนกรกฎานับเดือนก็
ครับผม
วันที่เท่าไหร่ก็หายไป1วันก็คือ 10 ชนค่ะ
ก็ อ๋อให้มันชนเลย ค่ะ
11ก็คือ10กรกฎาก็สิงหากันยาก็เท่ากับตอนนี้2เดือนกว่าละเพราะฉะนั้นสิทธิ์
ค่ะ
ครับผม
มันจะทอลงไปเรื่อยๆคุณรีบไปเลยนะคะไปที่สำนักงานจัดหางานค่ะที่จังหวัดที่
ที่ชลบุรี
อยู่ที่ชลบุรีไปที่สำนักงานจัดหางานนะคะไม่ต้องมาประกันสังคมเหตุที่ไม่ได้ให้มาประกันสังคมเพราะว่าคุณจะต้องไปขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานที่นั่นค่ะ กฎหมายกำหนดให้คุณต้องไปขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานที่สำนักงานจัดหางาน การขึ้นทะเบียนมันจะดีอย่างคือ นอกจากขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานแล้ว คุณไปกรอกแบบคำขอสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน และคุณก็ยังจะเป็นผู้ที่ สำนักงานจัดหางานเขาจะดูแลว่ามีงานอะไรที่เหมาะสมไหมนะคะถ้า
ครับ
ค่ะ
มีจะได้ บรรจุงานให้ได้ สมมุติไม่มีเขาก็จะได้รู้ว่าคุณมาขึ้นทะเบียนแล้วนะ คุณพร้อมที่จะทำงานแล้วนะ ซึ่งตรงนี้กระบวนการคือสำนักงานประกันสังคมเอง ก็จะได้รับข้อมูลนะคะต่อจากจัดหางาน เราก็จะจ่ายเงินทดแทนขาดรายได้กรณีว่างงาน ถ้าคุณยังว่างงานอยู่นะคะ
อืม
ก็เท่ากับว่าเวลาจ่ายเนี่ยเราก็จะจ่ายในเดือนตั้งแต่เริ่มต้นที่คุณมาขึ้นทะเบียนนะคะ แล้วก็นับไปนะคะ แล้วก็รอบมันแต่มันต้องน้อยลงหน่อยแล้วนะคะเพราะเนื่องจากว่าคุณไม่ได้มาขึ้นทะเบียนภาย
ครับ หายไป2 เดือนกว่าแล้ว
หายไป2 เดือนกว่าเพราะว่าถ้าเป็นการถูกเลิกจ้างนะคะ
อืม
ก็จะได้6 เดือนนะคะ แต่ถ้าเป็นการลาออกเองหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างก็จะ3 เดือนนี่คือ ครบตามสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะทอนลงไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
แล้วถ้าจะลาออกเลยนะครับออกจากงานเลยไม่ทำงานต่ออย่างนี้ครับจะมีได้ทดแทนไหมครับ
ค่ะนะคะอย่างที่บอกค่ะ ถ้าสมมติว่าลาออกเองนี่ได้นะคะ 30% นะคะ 90 วัน
ครับ
90 วันนะคะ 30% ของค่า
ครับ
ของ
จ้าง
ค่าจ้างเพดานสูงสุด
ที่ใช่ ไม่เกิน 15,000
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ได้แน่นอน
ค่ะยังไง
ก็คือเราไม่
นะคะ
ก็ได้ค่ะ
ทำงานต่อแล้วครับก็ไม่อยากจะทำงานต่อแล้วแต่จะลาออกจากงานเลยก็คือจะไม่ทำงานเลยเราจะได้ทดแทนไหมครับ
ได้ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ แต่คุณอย่างที่บอก ออกมาต้องไปขึ้นทะเบียนที่สำนักงานจัดหางานของรัฐค่ะกรณีว่างงานคุณก็จะได้ค่ะ ไม่ว่าจะเลิกจ้างนายจ้างเลิกจ้างหรือลาออกเองค่ะ
ได้ทั้งนั้นค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณมุทินันต้องให้แฟนรีบไปก่อนนะคะเพราะว่าลาออกมา2เดือนกว่าแล้ว
ได้ทั้งนั้นค่ะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวเงินจะเหลือน้อยนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
เดือนที่3 จะเหลือนิดเดียวแล้ว
ครับครับ
อื
<laughs> ค่ะ
ม ยังไงรีบไปนะคะจบรายการแล้วไปเลยนะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับ ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
อืมอย่างนี้ค่ะขอถามเรื่องกับผอ.การลาออกเนี่ยมันจะต้องมีห้วงระยะเวลาเช่นลาออกวันนี้มีผลเดือนหนึ่งมีผล15วันเราต้องรอวันที่มีผลไหมคะหรือว่าพอวันนี้ยื่นใบลาออกปุ๊บวิ่งไปเลยกรมการจัดหางาน
คืออย่างนี้ คือ อันดับแรกวิ่งไปก่อนเลยเหอะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม
เพราะอาจจะมีงาน
อ๋
อืมอืม
ถูกไหมคะ
อ
อืม
คุณจะได้ไม่ว่างงาน คือถ้ารับเงินว่างงานเนี่ยมันน่าจะเป็นช้อยหลังละ
ค่ะ
ช้อยแรกคุณควรจะมีงานทำดีกว่า มันจะได้เงินเยอะกว่า
อืม
ถูกไหมคะ
อืม
รับจากประกันสังคมโอเคมันได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าว่างงานแน่ๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อออกจากงานแล้วอยากให้ไปขึ้นทะเบียนผู้ว่างงาน อย่างที่บอกอย่างรายเนี่ยเขาหายไป2 เดือนกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการถูก
โอ้โหนี่ถ้าลาออกเองนะ
คือเสียเงินไปละเออ
ค่ะตอนนี้เหลืออยู่นิด
เออ
เสียสิทธิ์ไป
เดียวละเพราะว่าเราบอกว่าเราให้
ค่ะ
90 วัน 90 วันหรือ
ครับ
3 เดือน คุณหายมาแล้ว 2 เดือนกว่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างในข้อกฎหมายเราบอกว่า เอ๊ะตะกี้ถามพี่ว่าจะได้เมื่อไหร่ใช่ไหมจะได้วันที่ 8 ของการว่างงาน
อืม
นะคะ
อื
อืม
ของการว่างงาน เพราะฉะนั้นเรานับวันที่
ม
8 การว่างงานเป็นวันที่ 1